มีหัวรถจักรคุณปู่ GEK นะจอดอยู่ที่ ช่วงป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามา ไม่รู้ว่าลากอะไรมานะ เครื่องกั้นยังไม่ดังนะฮะ สัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วนะครับ โอ้มีรถมาซ้อนกันสองขบวนเลยน่าจะอันนึงไปฝั่งมักกะสัน อีกขบวนหนึ่งไปฝั่งหัวลำโพง ลงหมดแล้วนะครับ น่าจะพอชำรุดนะครับเป็นรถ GEK ลากรถดีเซลราง4019ผ่านไปแล้วนะครับส่วนขบวนนี้ครับนี่ ลากหัวรถจักร GEA นะ4010โอ้โหนี่ตำนานนะครับ ตำนานรถจักรผีสิงเลย ลาก GEA 4529 ไป ส่วนทางโน้นก็นู่นแล้วครับ ไม้กั้นยกแล้วไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ